ราศีสิงห์ ทุกคนคะใครที่เกิดสิงห์ให้คุณกระตุ้นโชคนะคะสิงห์นะคะนี้สิงห์นะคะให้คุณนะคะ ไหว้พระราหูทรงครุฑโดยวิธีการกระทุ้งโชคกระทุ้งโชคยังไง ไปไหว้พระราหูขอโชคลาภล้วนๆเลยทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะคะ เร็วๆนี้ราศีสิงห์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ค่ะทุกคนจะมีการโยกย้ายจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะได้บ้านใหม่ อาจจะได้คอนโดใหม่ อาจจะได้รถใหม่คุณอาจจะได้คอนโดใหม่คุณอาจจะได้งานใหม่ คุณอาจจะได้เพื่อนใหม่ อะไรใหม่ๆที่มันดีคุณจะได้สิ่งนั้นแต่ ถ้าคุณจะได้ นะคะคุณต้องไป กระตุ้นโชค ที่วัดไหนก็ได้ที่มีพระราหูทรงครุฑ ทุกคนคะหลายคนอาจจะมองว่าเป็นพระองค์อื่นไม่ได้เลยทำไมต้องเป็นพระราหูทุกคนคะราศีส่วนใหญ่ที่เวลาเราเอามาดูอะค่ะมันจะเกี่ยวข้องกับดวงดาวมันจะเกี่ยวข้องกับพระราหูมันจะเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์นะคะให้สังเกตนะคะถ้าเป็นศาสตร์นี้เพราะฉะนั้นศาสตร์เนี้ยค่ะนะคะเขาจะให้พระราหูอะค่ะเป็นเป็นเป็นองค์ที่มาช่วย กระตุ้นให้เร็วขึ้นไม่ใช่เป็นตัวค่ะเป็นองค์ที่ช่วยให้เร็วขึ้นนะคะเป็นอะไรที่ดีขึ้นเป็นอะไรที่แบบ ง่ายขึ้นไวขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนค่ะให้คุณนะคะไปกระทุ้งโชคที่วัดไหนก็ได้นะคะที่มีพระ พระราหูทรงครุฑเพราะว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วที่สำคัญ ต้องระวังนิดหนึ่ง ปีนี้จะเป็นปีหวบหาบหวบหาบหวบหาบแบบไวมากคุณจะได้เงินไวคุณจะมีเงินเข้าไวคุณจะได้ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะขายออนไลน์คุณจะได้ตัวแทนไวคุณจะได้ลูกค้าไวคือแบบปึ้งปึ้งปึ้งอย่างน่ามหัศจรรย์แต่ให้ระวังนะคะด้วยความที่แบบว่าพระราพระราหูจ้อง พระราหูจ้อง เวลาออกออกไวมากฟุบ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 จนน่าใจหายหาได้ปุ๊บอ่ะคนที่บ้านขอหมดหาได้ปุ๊บมีเหตุต้องอันได้ใช้หาได้ปุ๊บอ่ะคนนั้นป่วยหาได้ปุ๊บอ่ะคนนี้ขอนะคะเพราะฉะนั้นราศีสิงห์ คุณต้องรีบปิดประตูการจ่ายเงินออกไป คุณต้องเปิดรับอย่างเดียวนะคะ ออกรับอย่างเดียวเลยทุกคนโดยวิธีการอย่างที่บอกค่ะ ไปไหว้พระราหูทรงครุฑ นะคะทุกคนแล้วที่สำคัญทุกคนแล้วที่สำคัญให้คุณปลูกต้นไม้หอมอะไรก็ได้ต้นกุหลาบต้นมะลิต้นอะไรก็ได้ที่เป็นต้นไม้หอมนะคะใส่กระถางไว้ก็ได้ หรือถ้าอยากให้เป็นมงคลไม่อยากปลูกต้นไม้หอมแนะนำให้ปลูกต้นส้ม ต้นที่มีส้มเป็นผลทุกคนคะวิธีการแก้เคล็ดไม่ให้เงินไหลออกนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ วิธีการแก้เคล็ดไม่ให้เงินไหลออกคือต้องปลูกต้นมงคลนะคะต้นมะลิต้นกุหลาบหรือว่าต้นส้ม นะคะเพื่อจะปิดประตูไม่ให้เงินออกโอเคไหมแต่บอกเลยนะ หาเงินได้ไวมากกว่าคนอื่นคือแบบ ไวอ่ะทุกคนสมมุติว่าขายอันนี้ก็ได้เงิน บอกเชียร์คนนี้เขาก็รับเลยเอ้ยแชมพูเราดีแชมพูเราดีเขาซื้อเลยยังไม่ต้องอธิบายเยอะหรือไม่ต้องอธิบายเลยแค่เอาไปลงในช่องทางต่างๆมีคนซื้อเฉยเลยแบบนี้ค่ะนะคะเพราะว่ามันเป็นราศีที่แบบว่าโอ้โหเงินเข้ารัวๆๆงานเข้ารัวๆๆๆทุกอย่างเข้ารัวๆๆๆแต่มันมีช่องมันมีช่องโหว่ให้ดูดเงินออกเพราะฉะนั้นปิดช่องโหว่โดยการมีต้นไม้มงคลแต่ถ้ามีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อใหม่ให้เอามาวางหน้าบ้าน ฉันมีต้นส้มแล้วไปเอามาวางหน้าบ้านฉันมีต้นมะลิแล้วเอามาวางหน้าบ้านฉันมีต้นกุหลาบแล้วเอามาวางหน้าบ้านเพื่อไม่ให้เงินไหลออกโอเคไหมคะอืมโอเคนะคะ